สวัสดีวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสู่เข้าสู่ ฤดูกาลทำนาของชาวอีสานช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมาเฮ็ดให้พื้นที่ชุ่มฉ่ำเหมาะแก่การเฮ็ดการเกษตรลงไร่ลงนากัน เป็นผลดีกับชาวไร่ชาวนาแต่เรื่องที่บ่น่ายินดีปานใดก็วงการหมอลำเฮานั่นแหละ หมอลำกับฝนเป็นของที่บ่ค่อยถืกกันปานใดช่วงนี้มีวงหมอลำคณะต่างๆขึ้นป้ายกันพึบพับบ่ว่าทางกรุงเทพภาคตะวันออกหรือในภาคของอีสานของเฮาเอง ถ้าเบิ่งตามตารางงานแล้วมื้อนี้ทางกรุงเทพพระมหานครหรือทางภาคตะวันออกก็สิมีหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์เล่นอยู่จังหวัดสมุทรปราการถนนปู่เจ้าสมิงพรายประถมบันเทิงศิลป์ทรัพย์รุ่งอรุณหน้าวัดศรีประชาราษฎร์ชลบุรี เสียงอีสานเล่นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนวนครข้างปั๊มปตท. คำพุนร่วมมิตรวัดสะแก้ววารีราม อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเพชรลำเพลินที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเลื่อนมาหนึ่งมื้อหลังจากที่ไป ตั้งเวทีแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็แต่ก็ต้องเลื่อนการแสดงออกไปเพราะ ฝนตกพายุฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างหนักก็เลยเฮ็ดให้มีการเลื่อนการแสดงออกไปก็มาเบิ่งสภาพอากาศของภาคอีสานและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้เป็นจั่งใด มาเบิ่งกันได้เลยนะครับสำหรับสภาพอากาศวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกในบางพื้นที่ที่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางโดยพายุฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระตกอยู่ที่หนองบัวลำภูอุดรหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสานสำหรับภาคตะวันออกกันนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกกันเกือบทุกภูมิภาคช่วงนี้เกือบทั่วภาคกลางเกือบทุกจังหวัดของภาคกลางและปริมณฑล สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือพายุฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เกือบทุกจังหวัดในภาคอีสาน มาเบิ่งสภาพอากาศแบบนี้แล้วก็ใจหายใจคว่ำนำคณะผู้จัดงานที่เข้าไปแสดงทางกรุงเทพและปริมณฑล มีการเลื่อนการแสดงไปเทื่อหนึ่งแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หมอลำใจเกินร้อยต้องยกเลิกการแสดงไปเพราะว่าสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยแต่ในภาคอีสานหมอลำเพชรลำเพลินก็ยกเลิกไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้เลื่อนออกมาแสดงอยู่ที่เก่าแต่ว่าเบิ่งจากสภาพอากาศของ ทางภาคอีสานและก็ทางภาคกลางที่มีหมอลำ คณะต่างๆไปแสดงก็ต้องลุ้นนำหัวหน้าคณะต่างๆ ให้จัดการแสดงได้เพราะว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งของหมอลำกับฟ้ากับฝนบางเทื่อตั้งเวทีแล้วฝนตกลงมาก็ต้องเลื่อนการแข่งเลื่อนการจัดแสดงออกไป ก็ยังว่านั่นล่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาฤดูทำนาถ้าเป็นสมัยโบราณสมัยก่อนเขาก็สิปิดวงพักวงไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ช่วงหมอลำฟีเวอร์คนอยากเบิ่งหมอลำก็มีการขึ้นป้ายกันพึบพับแต่อุปสรรคของคณะหมอลำต่างๆ
ก็คือฝนคือฟ้าสิเอื้ออำนวยให้ได้ส่ำใดเป็นสิ่งที่เราคาดหมายบ่ได้
เป็นกำลังใจให้คณะหมอลำต่างๆที่จัดการแสดงในค่ำคืนนี้ ถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดสิเอาข่าวข่าวมารายงานให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปไผมีความคิดเห็นเป็นจังได ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ